เรียนอาจารย์ประจำรายวิชาฟิสิกส์สำหรับวิทยาศาสตร์สุขภาพ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อสำรวจแสงในชุมชน
นิยามและความหมายของแสง แสงคือพลังงานที่ปลดปล่อยออกจากอะตอม โดยการมองเห็นได้นั้นต้องมีการตกกระทบจากวัตถุเข้าสู่ตามนุษย์ เดินทางผ่านตัวกลางด้วยความเร็วประมาณ สามคูณสิบยกกำลังแปด เมตรต่อวินาที แสงที่ตามองเห็นมีความยาวคลื่นอยู่ในช่วง สามร้อยแปดสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ นาโนเมตร ซึ่งเป็นช่วงที่สายตาของมนุษย์สามารถตรวจจับได้ โดยสีม่วงมีความยาวคลื่นสั้นที่สุด และสีแดงมีความยาวคลื่นยาวที่สุด
ตัวกลางหรือตัวกางแสงนะคะ วัสดุโปร่งแสงคือวัตถุที่ขวางทางเดินของแสง เช่น แก้ว อากาศ น้ำ วัตถุโปร่งแสงคือวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านไปได้โดยบางส่วน ซึ่งเคลื่อนที่ผ่านวัตถุเกิดการกระจายของแสง ทำให้เคลื่อนที่ไม่เป็นเส้นตรงนะคะ เช่น กระจกฝ้า กระดาษไข หรือพลาสติกฝ้านะคะ และสุดท้ายวัตถุทึบแสง คือวัตถุที่ยอมให้แสงเคลื่อนที่ผ่านไปได้เลย เช่น ผนังคอนกรีต กระดาษแข็งหนาๆ เป็นต้นนะคะ
ความสว่าง แสงเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่สามารถทำให้พื้นที่ที่แสงตกกระทบสว่าง ปริมาณพลังงานที่แสงเปล่งออกมาจากแหล่งกำเนิดแสงใด ๆ ต่อหน่วยเวลา เรียกว่าฟลักซ์ส่องสว่าง มีหน่วยเป็นลูเมน สามารถหาความสว่างได้จาก สูตรความสว่าง อี เท่ากับ เอฟ ส่วน เอ เท่ากับ ไอ ส่วน อาร์ กำลังสอง เอฟ คือฟลักซ์ส่องสว่างที่ตกกระทบพื้น มีหน่วยเป็นลูเมน เอ คือพื้นที่รับแสง มีหน่วยเป็นตารางเมตร อี คือความสว่าง มีหน่วยเป็นลักซ์หรือลูเมนต่อตารางเมตร ไอ คือความเข้มข้นของการส่องสว่าง มีหน่วยเป็นแคนเดลา อาร์ คือระยะห่างที่แสงตกกระทบ มีหน่วยเป็นเมตร
สถานที่ที่เลือกสำรวจ ห้องน้ำหญิง ชั้นสอง อาคารยี่สิบสองค่ะ
ห้องน้ำหญิง ไฟหลัก ชนิดแอลอีดี ขนาด เจ็ด วัตต์ จำนวน สี่ หลอด ค่าความสว่าง หนึ่งร้อยสิบหกจุดหกเจ็ด ลักซ์
ครับสำหรับการหาค่าความสว่าง E ไฟหลัก หาค่าความสว่างโดยให้พื้นที่ A เท่ากับ สี่คูณหก เท่ากับ ยี่สิบสี่ ตารางเมตร หลอดไฟ แอล อี ดี สี่ หลอด เท่ากับ เจ็ดร้อยคูณสี่ เท่ากับ สองพันแปดร้อย ลูเมน หา E โดย E เท่ากับ F ส่วน A จะได้เป็น สองพันแปดร้อย ส่วนด้วย ยี่สิบสี่ เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบหกจุดหกเจ็ด ลักซ์
ไฟเสริมชนิดแอลอีดี ขนาด สิบห้า วัตต์ จำนวน สี่ หลอด ค่าความสว่าง สองร้อยสิบหกจุดหกเจ็ด ลักซ์
สำหรับการหาค่าความสว่างของไฟเสริมนะคะ หาได้จากสูตร E เท่ากับ F ส่วน A ซึ่ง F หาได้จากการนำจำนวนหลอด แอล อี ดี ยาวจำนวน สี่ หลอด มาคูณด้วยจำนวนลูเมนซึ่งหามาได้ของแต่ละหลอด ก็คือ หนึ่งพันสามร้อย ลูเมน F ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าพันสองร้อย ลูเมน จากนั้นนำ F มาแทนลงในสูตรก็จะได้เป็น ห้าพันสองร้อย ลูเมน หารด้วยพื้นที่ก็คือ ยี่สิบสี่ ตารางเมตร จะได้ค่าความสว่างเท่ากับ สองร้อยสิบหกจุดหกเจ็ด ลักซ์ค่ะ
ええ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 え。